สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเหรียญที่ระลึก 120 ปี นะครับ วันพระราชสมภพ รัชกาลที่ 7 ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นรูปพระบาท สมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านหลังนะครับ มีตัวอักษร 120 ปี วันพระราชสมภพ 8 พฤศจิกายน 2556 ราคาหน้าเหรียญก็คือเป็นเหรียญทองคำ 16,000 บาท ประเทศไทยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ในการฉลองพระราชสมภพ รัชกาลที่ 7 ครบ 120 ปี กรมธนารักษ์จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ 120 ปี ซึ่งเป็นเหรียญทองคำมีความสวยงามมากนะครับ เพราะใครที่มีเก็บสะสมไว้ เป็นที่ระลึก ก็จะสุดยอดมากๆนะเพราะราคาเหรียญ 16,000 บาท ราคาก็คงจะเกินกว่า 16,000 แน่ๆ <coughs> เพราะเหรียญทองคำนี้ผลิตจำนวนน้อยนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เราควรจะมีความรู้นะครับ ว่ามีเหรียญทองคำราคา 16,000 บาทนะฉลองครบรอบ 120 ปีนะวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 7 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม